Tank 300 HEV ก็ติดตั้งตัว Z-Link จาก S.T.B Power ได้เช่นกันครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพบอีกคันหนึ่งแท้ง300 แต่ความพิเศษของคันนี้คือตัวนี้เป็น HEV หรือเป็นตัวไฮบริดครับปกติที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราติดตั้งแท้งตัวดีเซลกันถูกไหมฮะแต่วันนี้เป็นตัวไฮบริด ถามว่าติดตั้งได้ไหมได้เราติดได้เอ้ยแล้วมันต้องเชื่อมนี่ใช่มันต้องเชื่อมครับแต่เรามาดูกันว่าเราทำยังไงแล้วออกมาดีไหมซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าหลังติดตั้ง Z-Link แล้วช่วงล่างคุณจะดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นนิ่งขึ้นแน่นอนเพราะคันนี้นะครับบอกว่าเขาใส่โช้คมาแล้วใส่ช่วงล่างมาแล้วร้านดังด้วยแล้วก็ขับดีครับขับดีขึ้นขับดีขึ้นแต่อาการที่เราเจอคือเวลาโค้งแรงๆยูเทิร์นหนักๆครับตัวรถมันเอียงเยอะแล้วรู้สึกมันโยนๆออกนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบปรับโช้คแข็งอาการดีขึ้นแต่ตึงตังมากมาวันนี้ติด Z-Link แล้วปรับโช้คนุ่มได้นิ่งด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งกันเสร็จแล้วเป็นยังไงและคันนี้ทำอะไรมาบ้างมาชมกัน ด้านหน้านะครับลูกค้าอัพล้อนะฮะจากเป็นเวมพายล้อลายเวมพาย ขอบ22โหยังใหญ่ยังโดดเลยครับเบรกดูเล็กไปเลยจริงๆเบรกมันไม่ได้เล็กนะเบรกมันก็ใหญ่แต่ว่าล้อมันใหญ่มากครับ ช่วงล่างนะครับก็มีการอย่างที่บอกเป็น step load แล้วคันนี้โหลดมา 2.5 ใช้ปีนกกับ3ครับแล้วก็ลูกค้าบอกมันมีกระแทกหน่อยว่าแต่ตอนแรกเลยเขาโหลดแค่นิ้วครึ่งสุดท้ายเขาบอกอยากได้โหลดต่ำกว่านี้อีกก็เลยไปโหลดเป็น2นิ้วครึ่งทำให้มีกระแทกนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าอยากให้เราอัพช่วงหน้าขึ้นมาให้นิดนึงก็คือให้ยกขึ้นมาประมาณสักครึ่งนิ้วครับ ให้เป็นประมาณ2ด้านหน้าก็ใช้โช้ค Profender นะครับเป็นตัว mono 2.0 จากสปริงเดิม ประมาณนี้ ด้านหลังก็เช่นกันครับจานเบรกโตๆแต่ก็ไม่โตสู้ล้อครับ ก็ดูแน่นๆเต็มล้อครับ สปริงนะครับยังเป็นสปริงเดิม
อันนี้เป็นช่วงล่างก่อนที่จะดำเนินการติดตั้งตัว Z-Link เห็นไหมครับตัวกันเซมันตกอยู่ครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังสร้างตัวหมุดกลางนะครับหมุดเชื่อมบริเวณเพลากลางไม่ใช่เพลากลางดิเสื้อเพลาด้านหลังของตัวแท้ง300คันนี้ครับ ก็มีการวัดเรื่ององศาล้อระยะยุบเรียบร้อยแล้วครับเพราะคันนี้โหลดมาประมาณ3นิ้วครึ่งทำให้ล้อล้นอยู่ครับล้นออกซ้าย ตัวกันเซเดิมดันล้อออกซ้ายครับเราดึงล้อเข้ามาแล้วแล้วก็กำหนดจุดเรียบร้อยครับ
จากนั้นนะครับเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับลบรอยลบคมเก็บรายละเอียดชิ้นงานครับก่อนที่จะทำสีกันสนิมและหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับหลังจากทำสีกันสนิมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็จะดำเนินการติดตั้งตัวแขน Z-Link นะครับเข้าไปกับตัวรถครับ นี่ ดูมีอะไรขึ้นมาเลยครับ สำหรับตัว Z-Link นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยนะครับสีดำแบบเชื่อมเพื่อให้คุมโทนสีดำเหมือนตัวรถแล้วก็สีดำเหมือนกับช่วงล่างครับ เสร็จแล้วครับตัดน็อตที่มันเกิดออกมาจริงๆไม่ตัดก็ได้นะเพราะว่ายางอะไหล่มันไม่มีครับไม่ใช่ไม่มียางอะไหล่มันอยู่ด้านหลังครับไม่ได้อยู่ใต้ท้องรถ เมื่อติดตั้งตัว Z-Link เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาแบบนี้ครับคันนี้ step load ด้านหลังอยู่ 3.5 นิ้วครับ ความที่รถมันโหลดเยอะครับ มันแทบจะมอง Z-Link ไม่เห็นเหมือนกันนะ ต้องพยายามเงยๆมองหน่อยครับ อันนี้รถมันลอยอยู่ครับ ถ้ารถติดพื้นอาจจะแอบมองยาก จะเห็นแขนอยู่นิดๆบริเวณด้านขวาครับ เสร็จแล้วก็ลงครับ คันนี้ step อย่างที่บอกเลยครับ มีการ up หน้าขึ้นนิดนึงครึ่งนิ้วครับ เพื่อให้ หน้าเวลายุบตัวนะครับ ไม่กระแทกเพราะลูกค้าโหลดมาเยอะเกินไป จะเป็นหน้า 2 หลัง 3.5 ครับ ซึ่งติดตั้ง Z-Link ไปแล้ว เราปรับโช้คนิ่มได้อีก 2 เบอร์ครับ จะได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้น แต่ก็ได้ความนิ่งที่มากขึ้นเช่นกันครับ หลังจากเซตด้านหน้านะครับ มีการกระทำด้านหน้าอย่างที่บอกต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งครับ ไม่งั้นมันเพี้ยนแน่นอน คันนี้ก็ step รอครับ โหลดเต็มพิกัดเลยล้อใหญ่รางใหญ่ครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันที่ค่อนข้างสวยงาม คันนี้ลูกค้าบอกซื้อตอนราคาเต็มเลยนะ ราคาเต็มอยู่ประมาณ1.8 ล้านครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็ชอบทรงนี้แล้วก็จัดเต็มเลยครับ ของแต่งมีคุณภาพทั้งนั้น ล้อเบรกยางช่วงล่างโช้คท่อ ครบเลยครับ ถามลูกค้าว่าเป็นไงบ้างหลังติดตั้งไป ใช้งานโดยรวมแน่นเอารถอยู่ความเร็วสูงนิ่งขึ้นขับเร็วสบาย ไม่ได้เสียตังค์เปลี่ยนโช้คแพงๆแล้วครับ อยากนุ่มอยากนิ่ง Z-Link จาก S.T.B Power เลยครับ